สวัสดีครับ วันนี้เรามีคอมพิวเตอร์ AIO All-in-One พี ซี นะครับแนะนำให้รู้จักกันสำหรับ Lenovo ideacentre เอ ห้าสองศูนย์ ซึ่งเป็น AIO แทบจะไร้ขอบเลยนะครับ ดีไซน์สวยงามจะมีรายละเอียดเป็นไงบ้างไปชมกันต่อเลย Lenovo ideacentre AIO ห้าสองศูนย์ มาพร้อมกับจอขนาดใหญ่ไร้ขอบ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล กล้องเว็บแคมแบบ Pop-up พร้อมไมโครโฟนในตัว คีย์บอร์ดและเมาส์เชื่อมต่อแบบไร้สาย พอร์ตการเชื่อมต่อครบครัน ยู เอส บี C ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เอช ดี เอ็ม ไอ คูณสอง แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi และ แลน สิบทับร้อยทับพัน มาดูสเปคเครื่องกัน ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี เอ สี่ เก้าสี่สองศูนย์ ความเร็ว สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ กราฟิกการ์ด Integrated Display ขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล เป็นแบบจอด้าน แรม สี่ กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ สองพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ Storage Hard Disk ธรรมดา หนึ่ง เทราไบต์ เจ็ดพันสองร้อย รอบ มาพร้อม ดี วี ดี เขียนอ่านได้ในตัว โอ เอส Windows สิบ Home Warranty สาม ปี On-Site Service น้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดเก้า กิโลกรัม Lenovo ideacentre AIO ห้าสองศูนย์ ใช้งานได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นใช้งาน Office Word Excel PowerPoint ได้สบายๆ ใช้งานทั่วๆไป เล่นอินเทอร์เน็ตออนไลน์ ดูหนัง ฟังเพลง ชมวิดีโอสตรีมมิ่ง YouTube Netflix มี Windows สิบ แท้มาให้พร้อมใช้งานทันที Lenovo ideacentre AIO ห้าสองศูนย์ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการคอมพิวเตอร์ All in One พี ซี จบตัวเดียวนะครับ ใช้งานในบ้าน หรือว่าใช้งานตามออฟฟิศทั่วไป รองรับการใช้งานทั่วไปได้อย่างสบายๆเลย ได้หน้าจอขนาดใหญ่แทบจะไร้ขอบเลยนะครับ ขนาดที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส สวยงามจริงๆเลย รองรับความบันเทิง ดูหนังฟังเพลงได้สบายๆ มากๆ Windows สิบ แท้พร้อมใช้งานทันที แล้วก็ประกันเนี่ยเป็นแบบ สาม ปี On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านเลย